คืนนี้ติดตามเส้นทางบันเทิงต่อด้วยละครแม่โขงกันต่อค่ะ พุทธศาสนาสุภาษิตวันนี้ ณ พัชเช ปาปะเกมิเต ไม่ควรพบมิตรชั่ว ปิดท้ายข่าววันนี้อาชีวะไทยกระหึ่มโลก คว้าแชมป์แกะสลักหิมะนานาชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เมืองฮาร์บิน ประเทศจีน จากผู้ร่วมเข้าแข่งขัน หกสิบสี่ ทีมทั่วโลก เตรียมเดินทางกลับไทยวันที่ เก้า มกราคมนี้ สวัสดีค่ะ